สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้มาอัปเดตล่าสุด เกี่ยวกับ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด รายการนะครับที่จะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและก็ในเดือนพฤษภาคมนี้จะได้เงินเพิ่มหนึ่งวันเข้ามากดเงินสดได้นะครับทำให้มีเงินเข้าบัตรทั้งหมด สี่ วันกดเงินสดได้ สาม วันไปชมรายละเอียดครับ เงินเข้าวันที่หนึ่งครับ ก็ เข้าหนึ่งพฤษภาคมหกห้าครับก็มีหก หกรายการนะครับก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าสองร้อย สามร้อยใครเคยได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นตามปกติที่เคยได้มาทุกเดือนนั่นแหละครับ ต่อไปเป็นวงเงินที่สอง สาม สี่ก็คือวงเงินช่วยค่าโดยสารถ้าเป็นรถเมล์ขสมกและรถไฟฟ้าก็เป็นของ บัตรของชาวกทมและปริมณฑลนะครับถ้าเป็นรถโดยสารบขสและรถไฟห้าร้อยก็ชาวต่างจังหวัดทุกบัตรนะครับสี่รายการแล้วนะครับรายการที่ห้าค่าแก๊สร้อยบาทต่อสามเดือนอันนี้ค่าแก๊สร้อยบาทต่อสามเดือนนี่เข้าไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ทีนี้ เดือนพฤษภาคมนี่ก็ต้องมาดูว่าใครจะเข้าไม่เข้าก็ต้อง ก็ต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ สำหรับ คนที่จะเข้าค่าแก๊ส ร้อยบาทต่อสามเดือนนะครับและมีบางคนได้สี่สิบห้าบาทด้วยนะครับไม่ได้ร้อยทุกคน ใครที่จะมีวงเงินค่าแก๊สเข้าในวันที่หนึ่งพฤษภาก็คือ คนที่ไม่ใช้ค่าแก๊สในเดือนเมษายนนะครับคือค่าแก๊สในเดือนเมษายนเนี่ยก็เข้าร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือนแล้วก็สี่สิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือน หากใครไม่ใช้วงเงินแก๊สตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเมษายนไม่ใช้วงเงินแก๊สเลย วันที่หนึ่งพฤษภาก็จะมีวงเงินเข้าร้อยบาท หรือบางคนเข้าสี่สิบห้าบาทให้ใช้ในเดือนพฤษภาครับ คือใครไม่ใช้วงเงินแก๊สเมษาเข้าหนึ่งพฤษภา ส่วนใครใช้วงเงินแก๊สหมดไปแล้วในเดือนเมษาคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเมษาเนี่ยใช้วงเงินแก๊สไปแล้วนะครับหนึ่งพฤษภาจะไม่มีวงเงินแก๊สเข้านะครับวงเงินที่ห้านี่ครับ แก๊สนี่แก๊สร้อยบาทนี่หรือสี่สิบห้าบาทเนี่ยหนึ่งพฤษภาจะไม่เข้าหนึ่งมิถุนาจะไม่เข้าจะไปเข้าหนึ่งกรกฎาคมโน่นครับเพราะว่าถ้าใครใช้ไปแล้วของเดือนไหนต้องครบรอบวันที่หนึ่งที่ครบรอบสามเดือนจึงจะเข้านะครับอันนี้คือรายการแก๊สนะครับ ต่อไป เงินรายการที่หกที่เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้าก็คือ ส่วนลดค่าแก๊สปตทร้อยบาทต่อเดือนอันนี้จะได้เฉพาะ พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยร้านอาหารที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้กับโครงการนะครับ ครั้งนี้รัฐบาลก็มีมาช่วยอีกร้อยบาทต่อเดือนโดยหนึ่งเมษาก็เข้าไปให้แล้วครับร้อยบาทต่อเดือนใครใช้ไปแล้วก็ ยังได้อีกเพราะเพราะตัวนี้ให้ทุกเดือนเดือนละร้อยนะครับ คือเมษาก็เข้าไปให้เดือนละร้อยก็ใช้ได้ ใช้ไปแล้วเดือนเมษาหนึ่งพฤษภาก็ยังให้อีกเพราะเขาให้ทุกวันที่หนึ่ง สามเดือน ติดต่อกันเลยวันที่หนึ่งเมษาก็ให้ร้อยนะครับหนึ่งพฤษภาก็ให้ร้อยหนึ่งมิถุนาก็ให้ร้อยถ้าใช้ทุกเดือนก็ได้ใช้ ค่าแก๊สสามร้อย ในสามเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเพราะเขาให้ทุกเดือนเดือนละหนึ่งร้อย เป็นค่าแก๊สส่วนลดค่าแก๊สหนึ่งร้อยบาทต่อคน ของปตทนะครับตัวนี้เป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้แล้วอันนี้เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ ก็จะมีอยู่สามเดือนเท่านั้นนะครับเมษาพฤษภาเมษาพฤษภามิถุนาหลังจากสิ้นมิถุนาไปแล้วค่าแก๊สปตทนี้จะมีต่อหรือไม่ก็ต้องรอฟังข่าวจากรัฐบาลต่อไปครับมาครั้งนี้มาเพียงสามเดือนเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนในช่วงที่แก๊สขึ้นราคาราคาแพงนะครับตกลงวันที่หนึ่ง เงินเข้าครั้งที่หนึ่งนะครับ รูดสินค้ารูดสินค้าอย่างเดียวครับกดเงินสดไม่ได้นะครับ ต่อไปครับเงินเข้าวันที่สองของเดือนพฤษภาก็คือเงินเข้าวันที่สิบห้าพฤษภา ก็จะมีสองรายการนะครับ เข้าวันที่หนึ่งไปแล้วหกรายการ หนึ่งพฤษภาเข้าครั้งที่สองวันที่สองก็ตรงกับวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ยเข้าอีกสองรายการเป็นเจ็ดกับแปดรายการแล้วนะครับ ก็คือเงินผู้สูงอายุรายได้น้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินผู้สูงอายุรายได้น้อยห้าสิบบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้า สามร้อยบาทจะได้เงินผู้สูงอายุเข้าบัตรร้อยบาทสิบห้าพฤษภาผู้ที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้าทุกวันที่หนึ่ง สองร้อยบาทเงินผู้สูงอายุรายได้น้อยเข้าบัตรสิบห้าพฤษภาห้าสิบบาทนะครับ คนที่ได้เงินไปแล้วเมื่อยี่สิบสามเมษายนนั่นแหละ ตกเบิกห้าเดือนตุลาหกสี่ถึงกุมภาหกห้า ห้าเดือนเนี่ยเมื่อยี่สิบสามเมษายนนั้น ใครที่ได้แล้วเมื่อยี่สิบสามเมษายนวันที่สิบห้าพฤษภาได้เงินเข้าบัตรทุกคนคนละร้อยกับคนละห้าสิบนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งจะได้เป็นครั้งแรกก็คือผู้ที่สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่อายุครบหกสิบปีในเดือนกุมภาพันธ์หกห้านะครับ ก็จะได้สิบห้าพฤษภาเป็นครั้งแรกร้อยบาทห้าสิบบาทตามเกณฑ์เพราะ อันนี้เป็นจากการจ่ายของเดือนมีนาคมคนที่อายุครบ หกสิบปีในเดือนกุมภาพันธ์หกห้าก็จะได้ของเดือนมีนาเป็นเดือนแรก ก็ได้สิบห้าพฤษภาคมหกห้านะครับแปดรายการแล้วแล้วนะครับเงินเข้าสองวันแล้วก็เงินที่เข้าวันที่สิบห้านี้เป็นรายการที่กดเงินสดได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการเงินเข้าวันที่สาม เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่สามก็ตรงกับวันที่สิบแปดพฤษภาคมครับก็มีเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินร้อย เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าเป็นบิลของเดือนมีนาที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไปแล้วนะครับผู้มีสิทธิ์ก็คือผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นรายการที่เก้ากับรายการที่สิบ ที่มีในเข้าในเดือนพฤษภาคมประปาหมายถึงใครใช้น้ำประปาไม่เกินร้อยบาทได้คืนทุกบาททุกสตางค์ตามที่จ่ายไปจริงนะครับในเดือนมีนาคมนะครับแต่ว่าถ้าใครใช้ไม่ถึงร้อย ก็เงินจะอยู่ในบัตรยังกดไม่ได้เพราะมันไม่ถึงร้อยนะครับแต่ว่าได้คืนทุกบาททุกสตางค์ตามที่จ่ายบิลไปแล้วเมื่อเดือนมีนา ส่วนใครใช้น้ำประปาเกินร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทจะได้คืนเข้าบัตรสูงสุดในวันที่สิบแปดพฤษภาเป็นบิลของเดือนมีนาคมนะครับกดเงินสดได้ นะครับร้อยบาท ส่วนใครใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทไม่ได้คืนเลยนะครับแม้ว่าจะลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับแต่ใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็ไม่ได้คืนนะครับส่วนค่าไฟใครใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทและเป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้เงินเข้าบัตรได้คืนทุกบาททุกสตางค์ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับกดเงินสดได้นะครับรายการนี้ซึ่ง เป็นเงินเข้าวันที่สามของเดือน เงินเข้าวันที่สิบแปดพฤษภา แล้วก็ กดเงินสดได้ตกลงเงินเงินเข้าสามวันแล้วเข้าสิบรายการแล้วนะครับกดเงินสดได้วันที่สิบห้ากับสิบแปดส่วนวันที่หนึ่งกดเงินสดไม่ได้นะครับต่อไปเป็นรายการเงินเข้าวันที่สี่ของเดือน เงินรายการเงินเข้าวันที่สี่ของเดือนพฤษภาเนี่ยก็เข้าวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเป็นเงิน เบี้ยความพิการสองร้อยบาท ได้เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถกดเงินสดได้สองร้อยวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ ก็รายการนี้ก็กดเงินสดได้นะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือน พฤษภาคมตกลงมีสิบเอ็ดรายการนะครับแล้วก็เงินเข้าทั้งหมดสี่วันกดเงินสดได้สามวันนะครับ ส่วนรายการเงินที่เข้ามาเพิ่มหนึ่งวันก็คือวันที่สิบห้าพฤษภาคมเดือนก่อนๆไม่มีนะครับเดือนก่อนๆไม่มีวันที่สิบห้าเงินเข้าผู้สูงอายุนะครับแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป จะมี ทุกวันที่สิบห้านะครับจะมีเงินผู้สูงอายุเข้าบัตรนะครับ ทุกวันที่สิบห้าต่อไปก็จะมีเงินผู้สูงอายุเข้าบัตรแล้วก็วันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ก็เป็น รายการเงินที่เพิ่มมาให้อีกหนึ่งวัน สำหรับกดเงินสดซึ่งเป็นการเพิ่มวันที่มีเงินเข้าเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากวันที่สิบห้าไม่มีเงินเข้ามานานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ